อย่างน้อยดอกนี้เราไม่ได้ซื้อเข้าก็กำไรแหละ หลอกตัวเองไปวันๆนะคะ อ่ะ ต่อไปปรับ bet bet สามสิบเลยแล้วกันขอสามสิบหมุนเหมือนเดิม ส่วนตัวแอดไม่ได้มีหลักสูตรตายตัวนะชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลย ทรงไหนมาดีก็ซื้อเลยแล้วกัน แต่ว่ามันจะส่งเกิดโอ้โหเต็มกระดาน โอ้โหเสียดาย bet สามสิบได้มายี่ร้อยโอ้โหดอกนี้หกร้อยเก้าสิบสวยวายยังคงได้ใช้อย่างต่อเนื่องโอ้โหดอกนี้เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบสองจ้าแจมจ้าแดมแจมว้าวเลยทีเดียว โอ้โหโอ้โหเต็มกระดานโอ้โหมีไว้ได้ใช้โอ้โหรอบนี้รู้สึกว่าจะปังหรือเปล่ารวมทั้ง scatter ซาบลาบสามตัวเรียงกันลุ้นอีกหนึ่งตัว scatter ไม่ต้องลงก็ได้แต่ขอให้เป็นตัวจ่ายต่อจะดีโอเคโอ้โห scatter ลงด้วยเคสแถวสองหน่อยได้ไหมโอ้ยดอกนี้ สองพันสองเราลุ้นเหมือนเรือหางยาวเลยทีเดียวนะสอง